กำปองนะครับเข้ามาต้องไปกินที่ฟังเข้าใจกันอยู่เนาะ การเรียนรู้ของฐานเกษตรอินทรีย์แต่วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้และก็ดูกันว่า ฐานของเราเป็นฐานเกษตรเงินออมเนาะ
เจ้า
ทำเกษตรอย่างไรเพื่อได้ผลประโยชน์สูงสุดทำเกษตรอย่างไรเพื่อได้มีเงินเก็บทำเกษตรอย่างไรเพื่อ ครอบครัวมีความสุขนะครับ เราขออนุญาตเริ่มเลยเนาะ
เจ้าได้เลยเจ้า
ครับผม ขอเข้าสู่ช่วงเลยนะครับผม ต้องขอกราบขอบคุณทางอาจารย์และคณะดูงานทุกท่านนะครับทางชุมชนแม่ปะห้างของเราเป็นชุมชนการเกษตรนะครับ ถ้าทุกท่านได้ขี่ผ่านเข้ามาทุกท่านจะเห็นต้นลำไยเนาะเต็มสองข้างทางเรียงรายกันมาจากตรงนี้จนไปถึงสุดชุมชนเลย ตรงนี้จะเป็นอย่างที่หนึ่งนะครับ ที่ทางเทศบาลก็ให้ความสำคัญ ได้ชื่อว่าเป็นบ้านเกษตรเงินออมนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแม่นงเปิ้ลทำอย่างไรแม่นงเปิ้ลทำอย่างไรเดี๋ยวแม่นงก็จะมาบรรยายขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธี
เจ้า เจ้า
วิทยากรของเราครับแม่นงคุณอนงเรืองศรีครับผม
ยินดีต้อนรับเจ้ายินดีต้อนรับเจ้า
ครับแม่นงครับ
เจ้า
กว่าจะมาเป็นสวนเนี่ยแม่นงเริ่มจากปลูกอะไรอย่างก่อน
ตอนแรกๆก่อนคือปลูกผักทั่วไปเนี่ยเจ้าปลูกไว้กินเนาะเราชอบกินเนี่ยเราก็ปลูกไปแล้วพอดีแบบหั่นกุ้ยช่ายอ่ะคือเขาชอบกินดอกกุ้ยช่ายเวลาเอามาผัดเนี่ยมันลำเนาะ ครั้งแรกก็มีแค่กระถางเดียวก็ขยายไปเรื่อยๆตอนนี้มี300กว่ากระถางเจ้า เจ้า ล่าเขาจะเน้นขายเป็นคือคนในชุมชนที่เปิ้นห้าไปขายตามข้างนอกเลยแล้วก็แม่ค้าที่เหมือนกับว่า ก็สนใจเพื่อก็โทรมาสั่งซื้อเลยเจ้า เจ้า ตอนนี้ก็300กว่าวงบ่อวงบ่อหนึ่งเนี่ยเราจะตัดได้2 ครั้งต่อ1 เดือน15 วันนี้ตัดได้1 ครั้ง เจ้า
อืม
ถือว่าวงละบาทต่อวันเนาะ เจ้า300กว่าวงเขาก็ลองว่าคำนวณไปแต่จะมีแม่ค้าเปิ้น โทรมาซื้อทุกวัน เขาจะมาไปนั่งกาดคนเดียว เจ้าอยู่บ้านในเจ้ามาไปบอกเราบางทีเมื่อคืนก็เกโทรมาถามแล้วเนี่ย ว่าวันพุธมีกอยเนาะแต่มันจะมีทุกวันนะเจ้าเพราะมันน่าตั้งแต่ข้างถนนข้างนอกนู่นสุดจนถึงหน้าบ้านนี่ก็แม่นเจ้าเจ้า ก็เลยว่า ปลูกไปมีหลายๆอย่างในบ้านอ่ะมีผักคะน้าก็มีผักกาดก็มีกะหล่ำก็มีอ่ะวนเวียนกันไปเรื่อยๆแต่ที่เราจะปลูกประจำนี่ก็คือ ไอ้ผักนั่นแหละผักของแป้นเนี่ยแหละเจ้า ของแป้นนี้ถ้าเราตัดเป็นกิโลก็กิโลละ40 บาทเจ้าถ้าเป็นของแป้นเขียวนี่นะ ถ้ามันจะขาวนี่ก็จะเป็นโลละ60 บาทนะเจ้า
เดือนหนึ่งนี้จะขายได้ประมาณกี่บาท
เดือนหนึ่งก็ 5 6 7 ปัน 8 ปันแล้วแต่เฮาอยากบางทีก็เป็น9 ปันพอดี
อืม
เพราะว่าเจ้าจะเป็นคนที่เหมือนเพื่อนเนาะเราสมมติเราลองของเราอยากที่ผ่านมาเนาะ เดือนเนี้ยเราลองเก็บสตางค์ ไม่ใช่เดือนเนี้ยเราเก็บจนถึงสุดปีหน้านะ ขายได้วันนี้300เราก็ไปใส่300เราจ่ายละ ขายได้200หรือว่า500หรือว่า700 800เราก็ไปใส่กระปุกไว้น่ะใส่ไปเรื่อยๆ ก็เลย สิ้นปีก็มาแกะให้กัน ลองมาแกะพอว่าเราได้กระไดเองค่ะ
แล้ว
ยอดกระปุก
สุดท้ายนะครับแล้วต้นปีที่ผ่านมานี้แม่นงได้มากี่บาทแล้วครับต้นปีที่แกะกระปุกเนี่ย
ตั้งแต่เขาเริ่มมกราเนาะมกราจนถึงสิ้นปีเนาะ
มกราปีแล้ว ครับ
ได้ประมาณ90,000 กว่าบาท
ออมมาได้ 90,000 กว่าบาทขอเสียงปรบมือให้ได้ครับผม
คือแบบ เจ้าเพราะว่า
ปลูกผักรอบที่แล้วได้90,000
เรา คือเขาปลูกไปสปะหลายอย่างเลยเนาะ ประเด็นนี้ก็มีดาวเรืองเราก็ปลูกอย่าง ตอนแรกๆก็ปลูกไว้งามเนาะปลูกว่ามันงามดีต้นละ2 บาทเกิน พอเรามาตัดกลายเป็นว่าไปซื้อของเขาดอกใหญ่เนี่ย70 สตางค์100กับ70 บาทละ
อ่า
ถ้าดอกไม่น้อยก็อีกก็60ถ้าดอกไม่น้อยนะอันนั้น30
อ่าครับ
เจ้าตามอันนั้นเปิดอยากถ้าช่วงขั้นหน้าฝนเนี่ย ของเปิ้ลจะไม่ค่อยมีเนาะ เวลาฝนตกมันจะหนาวเลยจ้ะ
อ่าครับ
อันนี้ก็เหลือไปให้รอบนี้นะขายแต่วันนั้นได้เกือบ500 บาทได้ดอก
เดี๋ยวแม่นงครับ
เกือบ 500
ทุกท่านอาจจะมองแล้วว่าผมถือถังสีดำๆนี่อยู่นะครับถังนี้มีไว้ยังไงครับแม่นง
โอ้ทางนี้นี่เป็นทางวิเศษก็แล้วกันเนาะ
เป็นถังพิเศษครับ
สมมติว่าเราตัดกุ้ยช่ายเนาะ
เดี๋ยว
ถ้าเราตัดปุ๊บเนี่ยเขาครอบไว้5 วันนี่นะเปิดรูนี่นะ กุ้ยช่ายมันจะ ลูกขึ้นหาแดดมันจะยาวเลยวันนี้แบบ มันจะตันอ่ะลูกค้าจะสั่งนี่มันตันเขาครอบ5 วัน มัน จะให้มันยาวเลยคือแบบคือมันลูกขึ้นแสงขึ้นหาแสงเจาะหูเนี่ยเจ้าสมมติว่าไอ้พี่เนาะ
นะครับ
สมมติเราตัดปุ๊บพอครอบเลยเนาะ มันแสงมันมีน้อยเดียวใช่ไหมมันก็ยังลูกขึ้นหาแสงมันก็ยาวเลยจ้ะ
อ่าอันนี้คือถังนี้เพิ่มมูลค่าได้หรอครับ
อันนี้ก็เพิ่มมูลค่าได้เหมือนกัน
อย่างเช่นกุ้ยช่ายสีเขียว
สีขาวสีเขียวของนี้มันขาวไว้หน่อย
อ่า
ใช้ขาวตัวเนี้ย
และถังเนี้ย
เจ้า
ได้ครับ
ตัดปุ๊บเขาปีควบเลย
พวกเลย
ควบเลยปีทูเลยเจ้าปีทูนี้เหมือนมันได้แสง
อ่า
พอมันได้แสงเนี่ยมันจะขาว12
อืม
วันหรือ13 วันเขาได้ตัดแล้วนะ อันนี้ถ้าขาวนี่โลละ60 บาท
ราคาเพิ่มขึ้นอย่างเท่าตัวนะครับผม
จากว่าเขาขาย 40อย่างเงี้ยเขาไปได้60 บาทเลย
ครับ
เจ้า เจ้าอันนี้คือเจ้าจะปลูกแบบในกระถางนี่เนาะ
อ่าครับ
ในกระถางนี่เหมือนหม้อแกงเขาเนี่ยมีอาหารครบหมู่แล้ว ห้ากะปิน้ำปลาอย่างเขาใส่ไว้นี่หมดแล้วเนาะอันนี้ก็เขาคือตอนแรกก็เอาใบไม้ลงแล้วก็เอาปุ๋ยหมักใส่ ขี้วัวอย่างเงี้ยแล้วก็เอาดินใส่อะพอปลูกปุ๊บ
ปลูกปุ๊บ
ปลูกก็กลางนี่อย่างเดียวเจ้าไม่ต้องปลูกแบบน้อยๆอีหมาเพราะอันมันจะดูแลยาก มันใจเจ้าเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปดูของจริงกัน
ปลูกอันเดียวกลางเนี่ย ปลูกวัดมาเห็นพวกอีกเราปลูกไว้กลางนี่พอมันใหญ่มาเอาเวลาดูแลเขาอีกคือมันขาวเขาขอบแต่ถ้ามันกระจายแล้วมันครอบยากจ้ะ มันครอบยากแต่ถ้าสมมติว่าเขาปลูกอันนี้ตั้งแต่ปลูกจะได้2-3 ปีนี่นะเขาจะรื้อเรื่อยแต่แทบจะไม่ได้รื้อจ้ะ เวลามันใหญ่แบบมันจะเตะ เนี่ยเขาก็เอาปุ๋ยใส่ตรงกลางนี่เนาะคือมันตายไปห้องหัวมันเน่าไปห้อง แต่ส่วนมากเขาเห็นใจ อันเนี้ยปุ๋ยที่เราแปลงคนเดียวเลยจ้ะ
ครับ
เจ้าอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยที่ปุ๋ยชุมชนแปลงนี่แหละจ้ะแต่
ปุ๋ยนี่เราขายนะครับถุงก็ได้
อันนี้ถุงละ35 บาทเจ้า
ว่าถุง25 บาท
เอาถุง25 บาทกะ
อ่า
อ๋อโอ้โหเพราะเราไม่ได้เป็นคนขายปุ๋ยเขาปลูกเลยถุง25กะ
ครับ
ไม่ใช่3 ถุง 100 กะ
ถุง 25ครับ
อ๋อบอกรู้นะเจ้าอันนี้คือคนขายปุ๋ยเอาปลูกของเราคือเราจะใจอ๋ออย่างเดียวเจ้า
ถุง 25 อ่า เหตุผลที่ ครับในวงยางนี่นะครับที่เขาปลูกเนี่ยเพราะว่ามันจะง่ายต่อการครอบนะครับวงยางนี่ก็มีใจจำหน่ายนะครับวงได้เลยก็
เจ้า ถุงละ50 บาทเจ้าอันนี้ชุมชนตัดคนเดียวเจ้ามันจะมีลายตัดกลมๆมันก็มีเจ้า
วงละ 50 บาท อ่า ตัดยากกว่าบอกปิ้นเพื่อตัวนะแม่พอแหละ ตอนนี้เขาฟัง ครับ
เจ้า เจ้า อันนี้เจ้าเมล็ดจ้าเจ้าจะเอากอมาเนี่ยคือพูดออกมาแล้วก็เอาไปปลูกเลยเจ้า เจ้าถ้าสมมติว่ามันยังน้อยอยู่นี่เขาก็ รอมันกระจายใหญ่กันเนาะเขาก็ครอบแต่ถ้ามันน้อยเขาครอบมันเงามันจะอันนั้นอ่ะมันจะแข็งแรงเจ้า
มีเบรกอยู่ไหม
อย่างของเจ้าเนี่ย
เบรกมีอยู่ไหม
มันจะก่อใหญ่หมดเลย
คนไม่ได้นะ คนไม่ได้เสื้อสีชมพู
เจ้าอันนั้นเอาไปขยายพันธุ์ได้จ้ะ อันนี้คือเหมือนกับว่าถ้าเอาปลูกเนี่ยดูแลง่าย ทั้งแบบวัชพืชอย่างด้วย
ครับแม่นงครับ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจะเพิ่มไปถามแบบที่แปลงชี้เลยเดี๋ยวแม่นงเดินประกบแต่ผมจะมีเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจส่วนนี้นะครับใช้การดูแลใช้ 3,000 ชีวิตในการดูแล 3,000 ชีวิตมันคืออย่างไม่ลง 3,000 ชีวิตก่อน
อ๋อ เหมือนกับว่าเราปลูกเนี่ยเราจะห่มดิน แปลงผักแปลงอย่างนี้เราจะห่มดินคือเอาใบไม้ใบลำไยที่อยู่ใต้ต้นเนี่ย พอปลูกปุ๊บเนี่ยเขาจะห่มมันหมดเลยอีไส้เดือนมันก็มาอยู่ใช่ไหมมันก็พรวนดินให้เขาใส่ปุ๋ยให้เขาคนเดียวมันเนี่ย เขาก็ดูแลเหมือนกับว่าแค่ถอนหญ้าเนาะกับประมาณ3,000ชีวิตน่ะ
แล้ว
พูดถึงพนักงานนะเนาะ
ไม่ใช่ว่าเบรก
กับว่าถ้าอย่างนั้นบางทีแบบ ถ้าอัน แดดร้อนๆมันขึ้นมาตายเขาอีดูเนาะเป็นกองเป็นกองเป็นกองเนี่ยแต่เขาต้องพยายามเอาใบไม้ไปห่มห่มพร ต้นผักปังอะงามอะ เจ้าผักปังงามขนาดผักปังนี่ก็อยู่ได้ปลูกรอบหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณ5 เดือน5 เดือน6 เดือนนะเจ้าก็เก็บ
ครับ
ผักปังนี่ก็ดี
ตอนนี้เราฟังทฤษฎีมาพอละเขาอยากเห็นของจริง มันงามแต่ก่อมันเนี่ยอย่างใดมันครอบอย่างใด เดี๋ยวเราไปดูสวนกันบอกครับไป
เจ้า นั่นมาปีนะ
พื้นที่ประมาณ
มาปีเลย
100 ตาราง
อ๋อ
แต่เขา ผมไม่เห็น
แน่นอนจะไม่ได้
ปุ๋ยก็จะมีนะใบไม้ในที่